อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านนะครับในเพจแล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับก็ พามาชมบรรยากาศนะครับ ด้านในอยู่ที่ ในป่านะครับ ป่าหิมพานต์อยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับ ใครได้รับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านในครับ ทุกท่านครับ สวยงามมากเลยครับ บรรยากาศ บรรยากาศช่วงเช้านะครับ ใครที่ ยังไม่ แวะมาเที่ยวได้นะครับ ทุกท่าน สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้เป็นปู่ องค์ปู่ภุชงค์นะครับ เนี่ย สวยครับ บรรยากาศดีครับ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนะครับ ฝนตกนะครับ ที่กาฬสินธุ์ จังหวัดไหนฝนตกบ้างครับ ตรงนู้นนะครับที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็น เศียรจำลองนะครับ ปู่องค์ดำนะครับ จำลองมาจากถ้ำนาคานะครับ ทางเข้าถ้ำเลยนะครับ สวยงามมากเลยครับ บรรยากาศด้านในนะครับ บางคนมาถึงนะครับ ก็ เดินมาอ่า ไม่ได้เดินเข้ามาชมด้านในนะครับ ว่าในป่าเป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ในป่านะครับ บ่อน้ำด้านข้างก็จะมีเลี้ยงปลาด้วยนะครับ หลวงปู่หลิวนะครับ วัดไร่แตงทองขี่เต่า มีปลาเลย ใครที่รับชมนะครับคลิปนี้อยู่นะครับก็ ขอพรปู่ได้นะครับวันนี้ก็จะเป็นองค์ปู่องค์ย่านะครับปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับด้านบนก็จะเป็นพระศิวลี เนี่ยน้ำตกนะครับตรงนี้นะครับทุกท่านเป็นทางสามแพร่งนะครับเนี่ยที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นทางสามแพร่งนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นถนนด้านซ้ายก็จะเป็นถนนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยว เนี่ยผมจะพามาจุดธูปนะครับขอโชคนะครับ จุดธูปนะครับขอโชคนะครับ เดี๋ยวเรามาจุดธูปนะครับขอโชคนะครับกับปู่ศรีสุโธนะครับแล้วก็องค์ย่าศรีปทุมมานะครับอยู่ตรงมุมสามแพร่งนะครับ นะเดี๋ยวเราไปรอลุ้นด้วยกันนะครับว่า จะได้ตัวไหนนะครับเดี๋ยว จะไปหาลอตเตอรี่นะครับ